สวัสดีทุกท่านนะคะที่ติดตามชมละครจีนแล้วก็วงการบันเทิงจีนกันอยู่นะคะข่าวต่างๆเลยค่ะหวานก็มาพบกับทุกท่านเป็นประจำนะคะสำหรับ episode นี้มีเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นมาฝากนะคะก็เป็น spoil ตอนจบของตัวละครผู้หญิงนะคะสำคัญสำคัญ3ตัวละครก็คือถงเสี่ยวเหมยแน่นอนนะคะเพราะว่าก็คือนางเอกค่ะแล้วก็เหอหงหลินนะคะนางรองเบอร์2แล้วก็เย่ฟางผู้หญิงที่มีบทบาทในเรื่องอีกคนหนึ่งนั่นเองค่ะก็จะเป็นถงเสี่ยวเหมยเหอหงหลิงแล้วก็เย่ฟางนะคะในเรื่องนี้นั้นวันที่ฝันเริ่มต้นนะคะเป็นละครแนวย้อนยุคนะคะที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนค่ะนำทีมโดยนะคะคุณเสี่ยวจ้านแล้วก็คุณหลี่ซินนั่นเองแล้วก็มีดาราอีกมากมายหลายๆท่านเลยนะคะก็จะบอกเรื่องราวถึงวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นปักกิ่งกลุ่มหนึ่งค่ะภายใต้คลื่นแห่งการปฏิรูปการปกครองณตอนนั้นแล้วก็การเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นในสังคมของพวกเขานะคะก็จะมีความฝันของเยาวชนเหล่านี้ก็จะมีความหลากหลายแต่ว่าแต่ละคนนั้นเขาก็มีชะตากรรมที่แตกต่างกันเป็นของตัวเองค่ะซึ่งสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะก็ได้รับคำชมเชยเยอะแล้วก็ออกมาในรูปแบบของเรตติ้งนะคะก็ประสบความสำเร็จทั้งแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแล้วก็ทางด้านของสถานีโทรทัศน์ภายในประเทศที่ on air อยู่สำหรับสถานีโทรทัศน์ CCTV นะคะซึ่งในเรื่องนี้นั้นนะคะก็มีการเขียนบทละครแล้วก็มีการขัดเกลาที่ใช้เวลานานเช่นเดียวกันก็ถือได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีบทละครยอดเยี่ยมแล้วก็สามารถที่จะ cast นะคะนักแสดงออกมาได้อย่างเป็นมีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวละครเป็นอย่างดีค่ะเป็นละครน้ำดีที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรามาดูจุดจบของตัวละครฝ่ายหญิงกันนะคะเอานางเอกก่อนค่ะถงเสี่ยวเหมยนะคะถงเสี่ยวเหมยนั้นเป็นลูกสาวของรองแม่ทัพถงค่ะทีนี้นะคะในวันปกติธรรมดาแล้วเนี่ยเธอมักจะไปเริ่มต้นเรื่องก่อนเนาะเธอมักจะไปที่โกดังหนังสือนะคะเป็นห้องสมุดลับที่เขาปิดไปแล้วต้องห้ามค่ะก็ไปอ่านหนังสือซึ่งโกดังแห่งนี้เต็มไปด้วยหนังสือต้องห้ามที่ถูกยึดเอามาไว้หมดแล้วนะคะแล้วก็มักจะมี ปิดเอาไว้อะง่ายๆค่ะทางเข้าอะไรเนี่ยปิดนะคะแต่ว่ามันมีหน้าต่างที่จะให้เข้ามาแล้วนางเอกของพวกเรานั้นเข้ามาอ่านชอบอ่านวรรณกรรมต่างประเทศนะคะเป็นเรื่องราวที่เธอชอบอ่านเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็เก่งมากๆเช่นเดียวกันค่ะส่วนสำหรับพระเอกนั้นนะคะเสี่ยวซุนเซิงนั้นก็ รักเรียนนะเอาง่ายๆนะคะชอบอ่านโน่นนี่ค่ะแล้วก็มาที่นี่เพื่อที่จะมาอ่านหนังสือเช่นเดียวกันนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นสองคนที่มาอ่านหนังสือแต่ว่า ไม่ได้ที่จะมานั่งอ่านด้วยกันเอาไม่เคยพบกันมาก่อนนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเสี่ยวซุนเซิงพระเอกของพวกเรานั้นก็บังเอิญนะคะบังเอิญได้มาอ่านหนังสือตอนที่ฝ่ายของเรียกได้ว่ารปภ.แล้วกันเนาะฝ่ายรักษาความปลอดภัยกำลังจะมา พบเข้ากับนางเอกนะคะถงเสี่ยวเหมยนั่นแหละก็เลยพระเอกก็เลยจงใจที่จะช่วยค่ะพระเอกของเราเป็นผู้ที่มีจิต <laughs> สาธารณะมากๆนะคะพยายามจะช่วยไปทุกๆคนเลยนะคะทำให้ตัวเองได้รับความลำบากบ่อยๆค่ะในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะก็คือทำเสียงอะไรขึ้นมาเพื่อให้รปภ.นั้นมาตามหาเขาจะได้ไม่ต้องไปสนใจนางเอกของพวกเรานะคะคือปล่อยให้ถงเสี่ยวเหมยนั้นหลบหนีไปได้ค่ะตลอดเวลานะคะก็คือไม่เคยเจอหน้ากันส่วนถงเสี่ยวเหมยนั้นก็รู้ว่ามีคนช่วยเธอเธอก็แบบว่ากังวลใจอยู่ตลอดเวลาว่าคนที่ช่วยเธอนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะ นี่จนกระทั่งค่ะเมื่อเธอติดตามนะคะมาเจอแบบเย่ฟังอะไรเงี้ยก็ได้มาเจอกับเสี่ยวซุนเซิงแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะคะก็คือมีเหมือนกับว่าเพื่อนเป็นเพื่อนกับอีกกลุ่มหนึ่งอยู่แล้วนะคะอย่างเย่ฟังก็รู้จักกลุ่มกับกลุ่มของพระเอกเนี่ยแหละค่ะนางเอกของพวกเรามากับเย่ฟังนะคะพอเข้ามาได้รู้จักกันแล้วแล้วก็ได้เรียนรู้นะคะคือเรื่องราวที่ <laughs> เสี่ยวซุนเซิงนั้นเล่าเกี่ยวกับหญิงสาวที่อยู่ ในห้องสมุดนั่นแหละนะคะห้องสมุดลับนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าเอารู้ความจริงว่าคนนี้นี่เองนะคะผู้ชายคนนี้นี่เองที่ได้ช่วยให้เธอนั้นรอดออกมาได้ค่ะดังนั้นความรู้สึกที่ทางถงเสี่ยวเหมยมีต่อพระเอกของพวกเราก็เลยมีความแบบ แตกต่างไปจากผู้ชายคนอื่นๆเอาง่ายๆแล้วกันนะคะแต่ว่า <laughs> เสียดายที่ความประทับใจที่ผู้หญิงมีกับผู้ชายนะจุดนี้มันเป็นเวลาที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าเสี่ยวซุนเซิงนั้นได้ตกหลุมรักเหอหงหลินไปเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยถงเสี่ยวเหมยก็เลยตัดสินใจที่แบบว่าไม่เป็นไรไม่สานต่อไม่บอกหรอกว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามเสี่ยวซุนเซิงนั้นนะคะก็ยังเก็บไอ้ตัวที่มันเป็นตัว ขั้นน่ะตัวขั้นหนังสือเอาไว้นะคะตั้งแต่นั้นมาทางด้านของนางเอกของพวกเราค่ะก็เริ่มให้ความสนใจนะคะกับสิ่งต่างๆแล้วก็เรื่องราวของเสี่ยวซุนเซิงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือเขาอยู่อย่างเงียบๆนะคะเรียกได้ว่าปิดทองหลังพระบ้างปิดทองหน้าพระบ้างอะไรก็ว่าไปค่ะสำหรับนางเอกของพวกเรานะคะก็เงียบๆไปเรื่อยๆค่ะต่อมาภายหลังจากเสี่ยวซุนเซิงพระเอกของพวกเราประสบความสำเร็จในการเกณฑ์ทหารนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามโชคชะตามันไม่ได้แบบว่าอวยให้พระเอกของพวกเราเจริญรุ่งเรืองในสายทหารนะคะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บในขณะที่พระเอกของพวกเรานั้นไปช่วยชีวิตของเย่กัวหัวซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขาหรือว่าพระรองนี่เองนะคะง่ายๆค่ะ <laughs> นิสัยพระเอกไปเคลียร์ทุ่นระเบิดให้ระหว่างภารกิจพิเศษนะคะในการฝึกซ้อมนั่นเองดังนั้นทำให้เสี่ยวซุนเซิงพระเอกของพวกเราก็ต้องออกจากกองทัพนะคะก่อนเวลาที่จะต้องแบบ คือไม่จบหลักสูตรเอาง่ายๆค่ะฝึกไม่จบแล้วก็ต้องกลับไปที่ปักกิ่งเพื่อรับการรักษาเพราะว่าบาดเจ็บสาหัสจนกระทั่งแบบขาเดินไม่ได้เลยนะคะเรียกได้ว่าพิการชั่วคราวแล้วกันแต่เอาเป็นว่าเดินไม่ได้ณจุดหนึ่งนะคะในระหว่างของการรักษานั้นนะคะด้วยเสี่ยวซุนเซิงนั้นน่ะ ก็แบบมันทรมานทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจจริงๆเพราะว่าความรักก็ต้องสูญเสียไปเนาะเหอหงหลินก็คือตัดสัมพันธ์นะคะกับเขาไปก็ทำให้ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายนี่โอ้โหสุดยอดแล้วค่ะพระเอกของพวกเราจะต้องฝ่าด่านเคราะห์ไปให้ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะด้วยการดูแลอย่างดีจากพี่สาวแล้วก็กำลังใจอย่างสุดๆนะคะอย่างกับถงเสี่ยวเหมยเนี่ยดูแลเขาอย่างเหนียวแน่นมากๆค่ะในที่สุดนะคะทั้งสองคนนี้ก็คือตกหลุมรักกันแล้วจากนั้นก็แต่งงานกันแล้วกลายเป็นสามีภรรยากันค่ะทั้งสองคนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยก็ยังต้องมีฉากที่ต้องฝ่าฟันความยากลำบากมาด้วยกันอีกนะคะแล้วก็ให้กำเนิดลูกสาวแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะอันนี้ก็คือตอนจบนะคะของนางเอกของพวกเราถงเสี่ยวเหมยนั่นเองค่ะมาดูที่เหอหงหลินกันบ้างนะคะเหอหงหลินนั้นเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วถือได้ว่าเป็นไอดอลที่ผู้ชายในสมัยนั้นน่ะคือชอบอะผู้หญิงแบบเนี้ยคือเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายในสมัยนั้นชอบนะคะอย่างเดินท่ามกลางฝูงชนเนี่ยเธอจะมีออร่าที่ดึงดูดการมองของเหล่าผู้ชายได้เป็นสายตาเดียวกันเลยนะคะอย่างทางด้านของพระรองนี้เป็นคนแรกที่เราเห็นผ่านหน้าจอว่าตกหลุมรักเธอเลยแบบสุดซึ้งทันทีที่เขาเห็นเป็นครั้งแรกนะคะก็คือรักแรกพบนั่นเองจากนั้นไปชวนเพื่อนค่ะ <laughs> ไปชวนเพื่อนนะคะมาก็คือเสี่ยวซุนเซิงนั่นเองก็ตอนแรกก็กะว่า มาช่วยมาดูหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าตัวเองนั้นไปประทับใจผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแต่ทีนี้พอเสี่ยวซุนเซิงมาแล้วเนี่ยในกระบวนการที่เป็นการรู้จักกันการเล่นสเก็ตอะไรก็ตามนะคะก็คือแม้กระทั่งพระเอกของพวกเราก็โดน เหอหงหลินนี่ตกไปเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าพระเอกนั้นรู้สึกทึ่งนะคะกับความทั้งสวยหุ่นดีแล้วก็รวมทั้งความสามารถของผู้หญิงคนนี้ด้วยเกิดความทึ่งแล้วก็เป็นอันว่านะคะก็รักละกันค่ะนี้เพื่อไม่ให้ทำร้ายมิตรภาพระหว่างพระเอกกับพระรองนะคะทั้งสองนี้ก็เลยตัดสินใจแข่งขันกันอย่างยุติธรรมค่ะแต่ก็เห็นได้ชัดนะคะว่าเหอหงหลินนั้นชอบพระเอกของพวกเราแน่นอนนะคะอย่างไรก็ตามในเวลานี้ครอบครัวของพระเอกนะคะได้ล่มสลายไปค่ะเพราะว่า พ่อนั้นก็มีปัญหากับทางพรรคนะคะแม้ว่าเขานั้นจะอาศัยอยู่ในบริเวณนี้แต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้โดดเด่นนะคะคือเขาก็ต่างจากคนทั่วไปที่เนี่ยสำหรับที่นี่ซึ่งหมายความว่าสำหรับเหอหงหลินแล้วกับเขานะคะก็คือถ้าพูดถึงถ้าจะคู่กันก็คู่ได้เนาะเพราะก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันทางด้านฐานะมากเท่าไหร่นะคะสำหรับคู่นี้เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆแต่ว่าภูมิหลังของครอบครัวของเหอหงหลินนั้นนะคะก็ไม่ดีเช่นเดียวกันมีชีวิตที่ลำบากมากๆก็ลำบากกว่าครอบครัวของทางเสี่ยวซุนเซิงอีกค่ะหลังจากที่แม่ของเธอนะคะรู้ว่ามีลูกชายของตระกูลเย่นะคะเย่กัวหัวพระรองเนี่ยมาชอบเหอหงหลินเนี่ยก็ทำให้แม่นั้นเชียร์เต็มที่เลยนะคะแม่เชียร์คุณชายเย่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเหอหงหลินเธอชอบพระเอกชอบเสี่ยวซุนเซิงนั่นเองในที่สุดก็เลยแบบ นะก็คบกับพระเอกมาได้แป๊บหนึ่งแต่มันก็เกิดเรื่องนะคะเพื่อนๆก็คือเรื่องที่พระเอกของพวกเราไปช่วยชีวิตนะคะเคลียร์ทุ่นระเบิดให้กับเย่กัวหัวนั่นเองค่ะในที่สุดก็ตัดสัมพันธ์ณจุดนั้นแล้วเหอหงหลินนะคะก็ได้ทำให้สิ่งที่แม่ของเธอใฝ่ฝันนะประสบความสำเร็จก็คือแต่งงานกับเย่กัวหัวพระรองนั่นเองนะคะโดย เอาง่ายๆค่ะคือครอบครัวของพระรองรวยนั่นเองนะคะก็จะทำให้ชีวิตของทางด้านเหอหงหลินแล้วก็แม่นั้นดีขึ้นด้วยค่ะถ้าดูนะคะจากเรื่องราวของตัวละครเหอหงหลินก็สรุปได้ว่าก็เป็นชีวิตที่ดีนะแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตของเธอด้วยเพียงแต่ว่าเส้นทางที่เดินไปสู่เป้าหมายของเธอนั้นนะคะเธอละทิ้งความรักในวัยรุ่นไปค่ะก็จุดนี้นะคะเป็นความเสียใจไปตลอดชีวิตด้วยเช่นเดียวกันของทางด้านเหอหงหลินนะคะเพราะว่าคู่นี้แต่งงานกันไปแล้วอ่ะก็คือเย่กัวหัวกับทางเหอหงหลินแต่งงานกันไปแล้วมีความทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะในช่วงเวลาต่อมาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้มี เรียกได้ว่าชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขนะคะสำหรับพระรองกับนางรองนะคะต่อมามาดูนะคะตัวละครเย่ฟังค่ะว่าตอนจบของเธอเป็นอย่างไรนะคะเย่ฟังเนี่ยเป็นน้องสาวของเย่กัวหัวพระรองของพวกเราค่ะแล้วเย่ฟังนั้นก็เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เพื่อนที่ดีที่สุดของนางเอกของพวกเราก็คือถงเสี่ยวเหมยเลยนะคะแม้ว่านะคะเย่ฟังนั้นจะมีอายุที่น้อยกว่าเย่กัวหัวก็ตามแต่ว่าความคิดของเย่ฟังนั้นเป็นผู้ใหญ่กว่าพี่ชายของเธอมากค่ะเธอนั้นไม่เพียงแต่เข้าร่วมกองทัพในช่วงต้นนะคะแต่ว่ายังรับด้วยค่ะงานแต่งงานในครอบครัวด้วยนะคะก็คือรับงาน <laughs> เป็นคนที่รู้ดีว่าอะไรจะต้องทำนะคะคือเป็นผู้ที่มองการไกลแล้วก็มีวุฒิภาวะที่ดีกว่าพี่ชายอีกค่ะมีเพียงนะคะตัวของเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้หญิงที่มีความอ่อนหวานนั่นเองค่ะนี้เย่ฟังนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเราจะเห็นว่าเธอนั้นไม่ชอบคู่มั่นจากนั้นก็ใช้เฉินหงจินเนี่ยมาเป็นหมากในการที่จะแบบว่าปัดไอ้คู่มั่นคนนั้นออกไปแล้วก็ชีวิตของเธอก็ผูกติดอยู่กับไอ้เฉินหงจินเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเฉินหงจินมันก็ไม่ใช่ผู้ชายที่ดีไงล่ะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ชีวิตการแต่งงานก็เลยพบกับโศกนาฏกรรมเช่นเดียวกันคือต่อไปในอนาคตเย่ฟังแต่งงานกับเฉินหงจินนะคะแต่งกับไอ้แว่นนั่นแหละแต่อย่างไรก็ตามก็คือแยกทางกันค่ะหย่าร้างกันในที่สุดนะคะเอาเป็นว่านะคะเย่ฟังในที่สุดแล้วเนี่ยเธอได้พบกับคนที่เธอชอบหลังจากที่ประสบกับความเจ็บปวดแล้วก็การต่อสู้ผ่านชีวิตไปแล้วนะคะก็คือเย่ฟังนั้นได้แต่งงานใหม่อีกนะคะหลังจากที่เลิกกับเฉินหงจินไอ้แว่นไปแล้วค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียแล้วนะคะว่าใน จุดบทสรุปปลายทางของผู้หญิงที่เป็นตัวเด่นๆในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ตัวละครตัวไหนอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกหวานได้นะคะ และเดี๋ยวหวานจะทำคอนเทนต์ให้ค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ